สวัสดีค่ะคุณนุ่น
ค่ะจะไลฟ์เพราะพี่แอนนี่จริงๆ
โอเค
ติดตามตลอดค่ะ พี่แอนนี่เป็นคนบอกให้ลองไลฟ์เลยไลฟ์เลยไม่ต้องอาย
อ๋อ ขอบคุณค่ะ นี่นี่คนที่ฝึกไลฟ์อีกคนนึงน้องน้องน้อยก็เหมือนกันมาไลฟ์ห้องแอนนี่แล้วดีขึ้น
ค่ะ
สวัสดีจ้าน้องน้อย ขอบคุณคุณนุ่นมากค่ะ เอาวันนี้อยากให้คุณนุ่นบอกหน่อยแอนนี่ดีใจยิ่งกว่าถูกหวยเพราะว่าได้ยินคุณนุ่นบอกว่า
ค่ะ
คุณนุ่นมาดูไลฟ์แอนนี่แล้วตอนนี้กล้าไลฟ์แล้วไลฟ์วันที่หกแล้วตอนนี้คือคุณนุ่นไลฟ์จะเก่งกว่าแอนนี่แล้วอ่ะคุณนุ่นพูดค่ะจ้ะ
วันที่หกค่ะ ค่ะ
เราเคยรู้จักกันไหมคุณนุ่น
ใช่ค่ะ ไลฟ์วันที่หก
เราเคยนอกดูเจอกันนอกจอไหมนอกจากใน
ค่ะ
TikTok เราเคยเจอกันไหม
ไม่ค่ะ เจอแต่ใน TikTok ค่ะ
ใช่ อ่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
หนูติดตามพี่แอนนี่ใน TikTok ไลฟ์สดค่ะ ก็เลยอยากลองไลฟ์ดู
อ๋อ
พี่แอนนี่บอกให้เป็นคนไลฟ์ไลฟ์เลยไลฟ์เลย ตอนแรกไม่กล้าค่ะ
อืม
มีแต่ติดตามพี่แอนนี่ค่ะ
อุ้ยสุดยอด
ก็เลยลองไลฟ์ค่ะ
ค่ะแล้วพอไลฟ์ลองกล้าลองแล้วไม่ไม่กลัวแล้วใช่ไหมคะ
ลองไลฟ์วันแรก อะไรนะคะ
พอเรากล้าลองครั้งแรกแล้วเราไม่กลัวแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ ค่ะ ก็มีนิดนึงค่ะ แต่ก็ลองไลฟ์แล้วก็โอเคค่ะ ชอบค่ะ
เยี่ยมค่ะ
ชอบ
ขอบคุณมากขอบคุณคุณนุ่นค่ะที่ติดตามขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่แอนนี่ดีใจดีใจที่ตัวเองมาไลฟ์บอกเพื่อนๆออกมากล้าออกมาไลฟ์แบบว่าให้เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ลุกขึ้นมาจากความกลัวแล้วมาฝึกแล้วทำได้คุณนุ่นสุดยอดค่ะแอนนี่ดีใจยิ่งกว่าตัวเองได้รางวัลนะเนี่ยจริงๆอันนี้พูดจากใจจริงดูสีหน้าแล้วก็ความรู้สึกถ้าควักหัวใจออกมาให้ดูได้จะควักให้ดู
ค่ะติดตามค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
<laughs> จ้า
หนูพูดจากใจจริงนะคะ